ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวระบบสายฟรีทุกท่านกันนะครับผมวันนี้กลับมาเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี UGC นะผมซึ่งของอันนี้นะผมที่ผมพามารับกันนั่นก็คือ Designer Backpack นะผมหรือว่ากระเป๋าดีไซเนอร์อันนี้นั่นเองนั้นเพื่อนของชิ้นนี้นะผมแจกด้วยกันทั้งหมด 2,500 ชิ้นนะครับตอนนี้เนี่ยของออกไปแล้วผมประมาณ 20 ชิ้นเท่านั้นเองส่วน map ที่เราจะต้องไปเล่นกันวันนี้นั่นคือ map HighlandParkRP นั่นเองนะผมซึ่งหน้าตา map และ quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ เอาแล้วผมหลังจากที่เพื่อนเข้ามาในเกมแล้วผมโดย quest วันนี้นั้นเพื่อนใครที่เข้ามาถึงหน้านี้ปุ๊บให้เพื่อนกด play ได้เลยนะครับผมอ่ะเสร็จแล้วเนี่ยป้าย quest ของเพื่อนนะผมจะขึ้นมาข้างหน้าตรงนี้นั่นเองนั้นเพื่อนซึ่ง quest นะผมมีด้วยกันทั้งหมดเนี่ยอยู่แค่ 3 อย่างนั้นเพื่อนอย่างแรกนะผมก็คือการไลค์ให้เกมเขานั่นเองครับผมแล้วก็อย่างที่2เนี่ยก็คือการจอยกลุ่มนะผมแล้วก็อย่างสุดท้ายนะผมก็คือการเล่นเกมนี้เป็นจำนวน 30 นาทีนั่นเองนะผมส่วนวิธีการเข้ากลุ่มนั้นเพื่อนเดี๋ยวลิงก์เดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่ใต้ description นั่นเองนะผมซึ่งวิธีการเข้ากลุ่มนั้นเพื่อนใครที่กดเข้าลิงก์มาแล้วเนี่ยอันนี้นะครับก็คือเพื่อนๆเข้าแล้วนะส่วนใครที่ยังไม่เข้านั้นเพื่อนให้เพื่อนลองเช็คตรงจุด3จุดตรงนี้ดูนั้นเพื่อนอ่ะอย่างผมมันขึ้นอ่ะเดี๋ยวผมออกให้เพื่อนดูเลยแล้วกันเนี่ยครับผมมันจะขึ้นอย่างนี้นะก็กดจอยเข้าไปได้เลยครับผมแล้วก็คนไหนที่ยังไม่กดไลค์ให้เกมนะผมก็ยังไงก็อย่าลืมไปกดไลค์ให้เกมเขาด้วยนะครับอย่างนี้นะผมกดไลค์โอเคแค่นี้2อย่างนั้นเพื่อนแล้วก็ที่เหลือนะผมก็คือการ on เวลาในเกมนั่นเองนะผมอีก30 นาทีแค่นั้นเองนะผมเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถรับของชิ้นนี้ไปได้เลยนะครับแล้วก็ใครที่ทำตามทั้ง2วิธีนั้นเสร็จแล้วนั้นเพื่อนอันนี้เพื่อนๆอย่าลืมไปรีเกมมันก่อนนะผมถ้าคนไหนไม่รีเนี่ยอันนี้ quest ของเพื่อนจะไม่ขึ้นนั่นเองนะผมส่วนคนไหนที่รีแล้วนะผม quest ก็จะขึ้นแบบผมบนจอนี้เลยนั้นเพื่อนไปครับผมแล้วเดี๋ยวตัดมาเจอกันอีก30 นาทีข้างหน้านะครับอ่ะหลังจากที่ผม on มาครบ30 นาทีนั้นเพื่อนปุ่มเคลมก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับผมก็กดเคลมไปได้เลยครับผมอ่ะของตอนนี้ยังเหลืออีก 1,908 ชิ้นนั้นเพื่อนซึ่งตอนนี้ผมอัดคลิปเป็นเวลา 5:30 นะครับผมเดี๋ยวผมออกไปเช็คคนในเกมให้เพื่อนดูด้วยว่าคนเนี่ย on เท่าไหร่นะครับผมมาขออนุญาตรับก่อนเลยละกันโอเคจากนั้นเหมือนเดิมผมขออนุญาตออกไปดูแล้วกันว่าผมเนี่ยได้เลขที่เท่าไหร่แล้วหน้าตาหลังใส่เป็นยังไงนะครับคนในเกมนั้นเพื่อนเมื่อกี้ผมไปเช็คมาแล้วคนในเกมตอนนี้ on อยู่ในเกมอยู่ประมาณ530 คนก็เท่ากับว่าถ้าคนไหนที่เห็นคลิปนี้ on ตอนเช้าอาบน้ำไปโรงเรียนเนี่ย on ไว้ก็ได้นั้นเพื่อประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองถึงโรงเรียนน่าจะได้ของกันพอดีนะผมของคนไหนที่จะทำชิ้นนี้หลังเที่ยงไปเนี่ยผมแนะนำให้เพื่อนเช็คของก่อนทำละกันนั้นเพื่อนเพราะของมันทำง่ายแสนง่ายนั้นเพื่อนไม่รู้ของจะหมดก่อนหรือเปล่านะอ่ะของเราจะอยู่ในส่วนของ backpack นั้นเพื่อนดูว่าข้างหลังนี้เองขออนุญาตถอดนี้ก่อนเลยแล้วใส่กระเป๋าปั๊บ โอเควิเหมือนกระเป๋ากุชชี่เลยเพื่อนโลโก้มาริโอนี่นะผมขออนุญาตดูเลยผมก่อนจากลาเลขที่ออกคือโอเคผม595นะผมก็ยังเหลืออีกประมาณ 2,000 ชิ้นนะผมใครที่เห็นคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมไปเช็คของก่อนทำกันด้วยนะครับเอาละผมสำหรับวันนี้ก็ต้องฝากไว้เพียงเท่านี้ละกันนะเพื่อนเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะผมแล้ว EP หน้าผมจะพาไปรับไล่ต่อก็อย่าลืมกดติดตามมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะจ๊ะ